อาหารเหนือและอีสานส่วนใหญ่จะคล้ายคลึงกัน ไม่เหมือนกันตรงรสชาติ อาหารเหนือออกเค็มมันและหอมเครื่องเทศ อาหารอีสานออกเปรี้ยวเค็มและเผ็ด รับประทานกับข้าวเหนียวและพืชผักพื้นบ้านสดหรือต้ม เครื่องในวัวต้มเอาแต่น้ำ เทลงในเนื้อสะโพกวัวสับละเอียด ผสมข่าโขลกละเอียด คั้นน้ำออก ใส่ปลาร้า ลงไปต้มเดือด กรอง เทลงไปในเนื้อคั้นอีกที ใส่น้ำมะนาว คลุกให้เข้ากัน เพิ่มพริกขี้หนูแห้งคั่วป่น ข้าวสารคั่วป่น คลุกเบาๆ เพิ่มไส้อ่อน ตับ ม้าม ปอด ผ้าคีริ้ววัวต้มสุกหั่นชิ้นเล็ก โรยผักชีฝรั่งซอย ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่ ใบผักชี ใบมะกรูดซอย ได้ลาบเนื้ออีสาน รับประทานกับข้าวเหนียวนึ่ง ผักสดต่างๆอาทิ ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ใบโหระพาพริกขี้หนูแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า เผา โขลกละเอียด ผสมเนื้อปลาดุกย่างสับ ใส่น้ำมะนาว น้ำปลาร้าต้มข้นๆ กรอง ข้าวสารคั่วป่น พริกขี้หนูแห้งคั่วป่น คลุกเบาๆ โรยผักชีฝรั่งซอย ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่ ใบผักชี เป็นลาบปลาดุกเนื้ออกเป็ดสับ เครื่องในเป็ดมีตับ หัวใจ กึ๋น หั่นชิ้นเล็กๆ รวนในภาชนะพอสุก ใส่ข่าหั่นคั่วโขลกละเอียด น้ำมะนาว น้ำปลาร้าต้มข้นๆ กรอง พริกขี้หนูแห้งคั่วป่น ข้าวสารคั่วป่น คลุกให้เข้ากัน เพิ่มหอมแดงซอย ต้นหอม ผักชีฝรั่งซอย ใบสะระแหน่ ใบมะกรูดซอยได้ลาบเป็ดอุดร พริกขี้หนูแห้งคั่วพอสุก เม็ดผักชี มะแข่น ดีปลี พริกไทยดำ กานพลู โป๊ยกัก เปราะหอม ดอกและลูกจันเทศ อบเชย กระวาน ทั้งหมดคั่ว เกลือป่น โขลกละเอียด เป็นน้ำพริกลาบ ผสมเนื้อสันในหมูสับละเอียด ตับ ไส้อ่อน กระเพาะ หนังหมู ต้ม หั่นชิ้นเล็กๆ เลือดหมูคั้นตะไคร้ คลุกให้เข้ากัน เป็นลาบดิบ หากเอาลงคั่วในภาชนะจนสุก ได้ลาบสุก โรยต้นหอมซอย ผักไผ่ซอย ผักชีซอย ใบสะระแหน่ซอย หอมแดงซอยทอด กระเทียมเจียว รับประทานกับผักสด ข้าวเหนียวนึ่ง แคบหมู เลือดหมูคั้นตะไคร้ น้ำปลาร้าต้มข้นๆ กรอง น้ำพริกลาบ น้ำกระเทียมดอง ผสมกัน เพิ่มตับ กระเพาะ หัวใจ ไส้อ่อน ม้ามหมู เนื้อสันในหมูสับละเอียด ไตและมันหมูสับ ใบมะกรูดทอด ตะไคร้ซอยทอด หอมแดงซอยทอด กระเทียมเจียว เป็นลูก หากใส่น้ำเพี้ยวัวจะเรียกลู่เพี้ย